พร้อมใจกันจะไปไหน ฮะ กล้วยหอมกล้วยไข่ <laughs> ลงมา มา มา
เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
เอาแต่ใจตัวเอง ดูน่ะนอนตักแม่เนี่ยเห็นไหม นอนตักแม่แม่จะนวดให้ก็โวยวายวันเนี้ย วันนี้อารมณ์ไม่ดี ใช่ไหม ไม่ให้แม่นวดใช่ไหมครับลูก วันนี้ไม่อยากนวดเหรอ แม่นวดให้แล้วโวยวายเนี่ยฮะ เอาแต่ใจตัวเองเนี่ยฮะ ลูกชายล่าของแม่ ใช่ไหม ฮะ จะขู่อะไรล่ะแม่จะนวดได้ยังไงเนี่ยฮะ ถ้าขู่แบบนี้นวดได้ยังไงเนี่ยจับแค่คอแป๊บเดียวเอาละนวดละโวยวายละไม่ให้นวด อารมณ์ไม่ดี ลูกชายล่าของเรานะคะอารมณ์ไม่ดีมากๆเลยวันนี้ ห้ามให้แม่นวดแม่อย่านวดเด็ดขาดวันนี้ วันนี้ ดูหน้าก่อนดูหน้าก่อน แม่ห้ามนวดเด็ดขาดครับแม่ ไม่ให้นวดครับ ฟังเสียงขู่นะฟังเสียงขู่ดูหน้าดูหน้า <laughs> โอ้ยลูกชายล่าของแม่เนี่ยฮะ ลูกชายล่าของแม่เนี่ยคนอื่นเขายังไม่งองแงเลย ครับ มองดูคนโน้นคนนี้เขา ครับใครว่าหนู ใครว่าลูกชายล่าของแม่ เนี่ยเอาแต่ใจดูหน้าเนี่ยดูหน้าตาใช่ไหม ดูหน้าตาใช่ไหม เสียงใคร เสียงใครวิ่ง ใครวิ่งชนถาดข้าว หืม เสียงใครวิ่งชนถาดข้าวลูก ดูหน้าตาใช่เนี่ย ว่าแม่ตามใจมากแค่ไหนนะดูสิเนี่ย ดูสิ ดูท่านอนนี่แหละท่านอน ดูว่าแม่ตามใจมากแค่ไหน ดูเอานะคะ ไม่รู้วิเศษจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าดูน่ะดูหน้าดูหน้า <laughs> โอ้ยร้ายจริงๆดูหน้านะคะ ร้ายมาก ไม่รู้วิเศษจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าข้าวสวยก็เป็นคนหนึ่งละ ข้าวใหม่นี่คือหนักกว่าเพื่อนนะคะข้าวใหม่เนี่ย หนักกว่าเพื่อนในกลุ่มสามคนเขาเนี่ย ข้าวสวยข้าวใหม่วิเศษเนี่ย ข้าวใหม่นี่หนักกว่าเพื่อนเอาแต่ใจที่สุด เอาแต่ใจมากๆแม่ต้องตามใจเยอะๆใช่ไหม
จะไปไหนกันลูกจะไปไหนกันฮะ พร้อมใจกันจะไปไหน ฮะ กล้วยหอมกล้วยไข่ ดูนะคะนี่นี่ปีนนี่ นี่ ปีนจากนี่เลยนะคะเนี่ยนี่ ฮะปีนขึ้นไปพร้อมกันทำไมลูก กล้วยไข่ก็ตาหายเจ็บแล้วนะคะที่แม่เกียงหยอดยาให้น้องนะคะที่ตาน้องเจ็บนะคะ ขึ้นไปทำไมลงมา ลงมาเร็วๆโอ้โหพร้อมใจกันขึ้นขึ้นไปยังไงเนี่ยฮะ ขึ้นกันไปยังไงเนี่ย อาจจะลงกันยังไง อ๋อข้าวสุกจะทำน้องข้าวสุกจะทำลูก <laughs> น้องเขาไปดมดูไปดมที่ข้าวสุกมันแก้ว เหนียวไม่เอาแน่ ข้าวสุกอย่าเกเรลูก <laughs> เจอมะลิ แล้วนี่ยังไงเนี่ยเอาไงเนี่ยฮะเอายังไงเอายังไงลูกขึ้นไปทำไมลงมาเดี๋ยวแม่จะช่วยยังไงเนี่ยแม่หยิบไม่ถึงเนี่ย <laughs> ลงมา มา มา ลงมาลงมา ลงมา ลงมาลูกลงมาแล้วไปคว้าไม่ถึงลูกเอาไม่ถึงลงมา ปีนขึ้นมันยังไงก็ปีนกันลงมาอย่างนั้นแหละเร็วๆ โอ้ยเด็กใหม่เอ้ยลูกเอ้ย มี เอฟ ซี ถามว่าอ่า กล้วยหอมกับกล้วยไข่มายังไงนะคะ เอฟ ซี อาจจะยังไม่เห็นคลิปแรกนะคะมีคนเอาไปไว้ที่วัดนะคะแม่เกียงรับมานะคะ คนเอาน้องทั้งสองไปไว้ที่วัดค่ะ แม่เกียงกลัวว่าน้องจะเป็นอันตรายนะคะก็เลยเอากลับมานะคะเพราะน้องกำลังจะโตนะคะ น้องเป็นแมวน้อยกำลังโตรุ่นราวคราวเดียวกันกับ ขนุนมันแก้วแล้วก็มะยมนะคะรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะน่าจะเป็นประมาณนั้นนะคะ จะลงยังไงลูกจะลงยังไงฮะ เด็กๆรุ่นรุ่นนี้โตพร้อมๆกันเนี่ยหลายหลายคนเลยนะคะ โอ้ยมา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 ไม่เอาลงมามา มามามาไม่เอาลงไม่เอาลง ลงมาแล้ว <laughs> โอ้ยเด็กเอ้ยเด็กน้อย มานี่มามาทางนี้มาทางนี้มา มาเร็วๆสตรองมาลูกมา เขาแบบ วัยกำลังซนนะคะเนี่ยกล้วยหอมอ่ะ วัยเขากำลังซนกำลังวิ่งเล่นนะคะแล้วคนที่เอาไปน้องไปไว้วัดอ่ะไม่คิดหรอว่าน้องจะเป็นอันตราย ไม่คิดหรอว่าน้องจะ กลัวหมากัดแล้ววิ่งหนีเข้าป่า แล้วก็ กลายเป็นแมวป่าแล้วก็ งั้นก็โดนงูนะคะงูที่วัดก็เยอะนะคะ เนี่ย น้องทั้งสองเนี่ย นี่คิดอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ออกก็ปล่อยวัดปล่อยป่ากันอย่างเดียวนะคะมีอยู่แค่นั้นแหละคนพวกเนี้ย แม่เกียง ขอบ่นหน่อยนะ <laughs> เพราะจริงๆเลยนะคะคิดอะไรไม่ออกก็เอาไปปล่อยวัดแล้วปล่อยป่าเนี่ยหมาสามตัวเนี่ยแม่เกียงก็กำลังหาวิธีช่วยนะคะ กำลังจะหาวิธีช่วยเอาข้าวไปให้น้องน้องกลัวคนมากเลยนะคะแม่เกียงว่าจะค่อยๆย้ายย้ายชามข้าวของหมาน่ะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆย้ายเรื่อยๆจนจนให้ถึงวัดนะคะให้ใกล้ใกล้เข้าเขตวัดให้ได้นะคะ จะค่อยๆย้ายชามข้าวไปไม่งั้นช่วยน้องไม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวน้อง เออ ถูกวางยาหรืออะไรอย่างเงี้ยสงสารไม่ทำยังไง คนใจร้ายก็ใจร้ายเดี๋ยวก็จะมีมาอีกนะคะทางวัดบอกว่าช่วงเดือน สิ้นปีเนี่ยสิบเดือนสิบสองอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวก็จะมีมีคนเอาไปปล่อยที่วัดอีกนะคะคือที่วัดเนี่ย คนปล่อยหมาเยอะมากนะคะแต่ว่าหมาเนี่ยจะถูกวางยาตายหมดนะคะทีเนี้ยมันมีอีกรุ่นรุ่นล่าสุดนี่ก็คือแม่เคียงไปทำบ้านให้นะคะน้องๆก็เลยรอดนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ทำบ้านให้นี่น้องโอกาสรอดนะยากนะคะ แม่เคียงไปทำบ้านให้น้องๆแล้วนะคะก็ เพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ เอฟ ซี แม่เกียงที่น่ารักนะคะที่แบบว่า ให้แม่เกียงได้ทำบ้านให้หมานะคะก็มี คุณนุชนิวซีแลนด์นะคะแล้วก็มีคุณนิ่มนะคะแล้วก็มีอีกอยู่ สองท่านนะคะที่ที่ช่วย ให้แม่เกียง ได้ทำหลังคาทำห้องให้กับน้องหมาที่วัดให้ปลอดภัยนะคะ ไม่งั้นน้องๆถูกถูกวางยาแน่ เพราะเดินออกไปนี่คือจะมีวางยากันไว้ทั่วเลยนะคะ <laughs> โอ้ยหนูดุจังเลยลูกฮะ ดอกแก้วดุน้องทำไมคะ ดอกแก้วดุน้องทำไมคะลูก เดินกัน <laughs> เดินกันสวนสนาม เยอะจริงๆ ไม่รู้จะทำยังไง ไม่ช่วยมาก็ไม่ได้ นี่แม่เกียงก็ยังกำลังหนักใจเรื่องของบ้านวิเศษอยู่นะคะ น้องๆแมวที่บ้านวิเศษน่ะ พ่อของน้องวิเศษน่ะเขาดูไม่ไหวนะคะ เขาไม่เคยได้เลี้ยงแมวนะคะ มีแต่แม่ของแม่แม่คนแรกของวิเศษเลี้ยงเลี้ยงน้องๆนะคะ ทีนี้พอแม่ของน้องวิเศษเนี่ยไม่ได้อยู่ข้างนอกแล้วต้องอยู่ข้างใน ก็ทำให้ คนที่ไม่เคยเลี้ยงอ่ะเขาก็ค่อนข้างจะ ลำบากนะคะ แล้วเขาก็ เหมือนกับว่าเขาต้องไปหางานทำใหม่อ่ะ แล้ว น้องๆอีกเก้าชีวิต ทีนี้น้องมีหลุดไปสอง ตามเจอมาหนึ่งแล้วนะคะ ตามเจอมาหนึ่ง อีกหนึ่ง ตามเท่าไหร่ก็ไม่ยังไม่เจอนะคะ ตัวที่เจอเนี่ยผอมมากเลยนะคะ น้องไม่ได้กินน้องหากินเองไม่ได้ และที่เหลือเนี่ยแม่เกียงขอเขาไว้นะ อย่าปล่อยน้อง อย่าให้น้องหลุดไป แม่เกียงขอเขาไว้ เดี๋ยวจะหาวิธีช่วยนะคะ หาวิธีช่วยน้องนะคะ ท่านใดพอจะมีบ้านรับ น้องสัก แปดชีวิต แปดหรือเก้าก็ไม่รู้ตอนนี้นะคะ มีไหมคะ มีไหม ถ้ามีก็ติดต่อแม่เกียงมาด้วยนะคะ แม่เกียงอยากให้มีคนรับน้องไปหมดเลยนะคะ ไปดูแลนะคะ แม่เกียงคนเดียวเนี่ยคงไม่ไหวแน่ๆเลย ถึงแม่เกียงมีที่สร้างบ้าน ให้น้องอีก แม่เกียงกลัวกำลังแม่เกียงจะไม่ไหวเอานะคะ และหลายคนก็ติดต่อแม่เกียงมานะ บอกว่าอยากให้แม่เกียงเลี้ยงน้อง ทั้งโทรทั้งส่งไลน์มาอยากให้แม่เกียงเลี้ยงน้อง เลี้ยง เอ่อ แมวคนโน้น แมวคนนี้ แมวตัวโน้น แมวตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะ บอกว่าถ้าอยู่กับแม่เกียงเขาไว้ใจอะไรเงี้ยค่ะ แม่เกียงก็ อยากนะคะ อยากจะช่วยทุกหมดแหละ แต่ว่า มันทำไม่ได้ มันกำลังเราไม่พอ กำลัง กำลังกายเราน่ะไม่พอนะคะ แม่เกียงกลัวว่าแม่เกียงจะไม่ไหวเอานะคะ แม่เกียงอยากช่วยทั้งหมด แต่เราเองเนี่ยไม่มีคนช่วยทางนี้ไงคะ น้องปิ่นเนี่ยเขาเปิดเทอมเขาก็ต้องไปโรงเรียนของเขาละ แล้วก็เขาก็มาช่วยอย่างนี้ไม่ได้นะคะ นี่ขนาดมีน้องปิ่นช่วยแล้วนะ รอบหลังเนี่ยยังงานก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ <laughs> คือคน หลายๆท่านที่เห็นเห็นแม่เกียงอะเนาะ เขาก็บอกว่าถ้าอยู่กับแม่เกียงเขาสบายใจเขาไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แมว แมวเขาหมาเขาอะไรเงี้ย แม่เกียงก็อยากจะช่วยทั้งหมดเลยนะคะ ถ้ามาอยู่แม่เกียงแล้วเนี่ยแม่เกียงรักรักหมดนะคะ เด็กๆที่มาอยู่กับแม่เกียงเนี่ยแม่เกียงรักหมดเลย รัก รักเท่าๆกันนะคะ เพียงแต่ว่าแม่เกียงไม่ได้ถ่ายคลิปลงเนาะ เอ่อ บางทีแบบว่าช่วงแม่เกียงยุ่งๆแม่เกียงไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเดินเข้ามาถ่ายเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะถ่ายแต่วิเศษหน่อยนะคะ วิเศษอยู่ใกล้มือที่สุดก็ถ่ายวิเศษ ข้าวสวยข้าวใหม่อยู่ใกล้มือที่สุดก็ถ่ายข้าวสวยข้าวใหม่อย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ใช่ไหมสตอง สตองเอ้ย ดอกแก้วแต่งตัวเหรอคะ เนี่ยดอกแก้วแม่ก็รักมาก สตองแม่ก็รักมาก สมศรีรักเนี่ยเขานึ่งขนาดเขาเกเรเกเรแม่ก็รักเขาห่วงเขาเหมือนกันหมดค่ะ รักหมดเลยนะคะ รักกันหมด ถ้าตัวถ้าคนไหนเข้ามาอยู่กับแม่แล้วเนี่ยแม่จะรักหมดเลยนะคะ ใช่ไหมโชกุน อาเฮีย อาเฮียเอ้ย อาเฮียโชกุน ลิน้อย <laughs> ลิน้อยนี่ไม่เคยโตเลยเหรอลูก ลิน้อยไม่โตเลยไม่ลิน้อยของเรา ลิจ๋า ลิ ลิเอ้ย ลิน้อยไม่เคยโตเลย <laughs> ไปไหนคะลูก ไปไหนคะ ไปไหนคะ ฮะ ลิน้อยเหรอ ลิน้อยเหรอคะ อืม ลิน้อยเหรอคะลูก เอามา มา มือ ขอมือ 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 เอาใหม่ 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 ขอมือ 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 <laughs> ขอมือ อืม เด็กใหม่ก็ติดแม่ เขากล้อง กล้องลูก